สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดียามเช้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผมวันนี้ ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องชาว เอฟ ซี ครับ พา ไปออกเกี่ยวข้าวครับวันนี้ออกงานครับผม พาไปดันสักหน่อยเนาะหลังจากที่เราเซตระบบมา เกือบสองอาทิตย์ครับคันนี้ เกือบสองอาทิตย์เต็มๆนะพี่น้องนะ ก็นานพอสมควรครับใช้เวลานานพอสมควร เดี๋ยววันนี้แหละเราจะได้รู้ว่าเออ ผ่านหรือไม่ผ่านหรือต้องแก้ไขตรงไหนครับต่อวันนี้แหละครับวันนี้ได้รู้แน่นอนเนาะ ผมก็คิดว่าผมทำไป โมเต็มอยู่นะครับนะ อันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเอาเทรลเลอร์กันเลยครับ ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเอาเทรลเลอร์ที่อู่ปลาเราครับที่อู่นอกครับ พอรถเกี่ยวคันนี้ โมอยู่อู่ในครับ ไม่ไกลนะครับอู่นอกอู่ในห่างกันประมาณ เอ่อหกร้อยเมตรครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ถึงแล้วครับนี่ ถึงเอ่อ เอส เจ็ดร้อยของเราแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คำมาร์คปั๊มลมไปก่อนครับ อ๋อเดี๋ยว วันนี้ครับได้ลุยแน่นอนนะพี่น้องนะ เอ่อรถปลาเราก็นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ โซ่ใบก็เปลี่ยนเปลี่ยนโซ่มาใหม่แล้วครับเหลือแต่ประกอบครับ อารมณ์อะไรก็เริ่มยัดเข้าไปแล้วครับ ที่จริง ถ้าผมกับทีมงานมาช่วยทำนี่ประมาณสามวันก็เสร็จแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราจะ มาช่วยกันครับเพราะว่า งานก็เริ่มเร่งเข้ามาแล้ว ป่าเราแกลีลาครับ ไปหาแต่ใส่มองครับผมเลยไม่เสร็จสักที มอนงมอน้ำมออยก็ใส่ใหม่หมดแล้วครับ จัดใหม่หมดแล้ว อันนี้ก็เหลือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับซินกงซินกุ๊บช่วงล่างเช็คหมดแล้วนะครับโรลเลอร์ก็ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ขึ้นเบิ้งกันขากล่องหน้ารถผมเห็นบ่ ขาขาหน่อยไหม เห็นบ่ มันมีหรือมั้ง เอาขาใหญ่ลงมา ไปเดี๋ยวเราจะ เดินทางไป เดี๋ยว อ่ะ ตอนนี้ก็มาถึงอู่แล้วครับอู่ในครับ เดี๋ยวเราก็ กำลังจะ เอารถขึ้นนะครับรถขึ้นแล้วก็กินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาเอา ถ่ายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสั้น
พ่อเกี่ยวมือที บอกเขาว่าเราเกี่ยวมือ
ไม่ได้
อื่น ต่อเลย คนแบบนี้ ฝึกไม่
บอกแล้ว
ไม่มีทางเลย
ยังไงยังไง
ベルトが動きます。ご注意ください。
ใจละ
อ่ะโอเคครับพี่น้องก็ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพอดี ผมเป็นคนขับครับเลยไม่มีใครถือกล้องให้ครับ ก็เลยไม่ได้ถือกล้องเองพูดผิดพี่น้องไม่ได้ถือกล้องเองครับ ให้ มือใหม่ครับถือกล้องให้ก็จะสั่นๆหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดันกันครับวันนี้ ออกดันกันเลยทีเดียว เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะเราชมตอนเกี่ยวด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ